จากการที่ดิฉันเคยสอนมาการทำหนังสือเล่มเล็กสิบกว่าปีที่ผ่านมานะคะ เด็กที่ไม่นิ่งก็สามารถทำหนังสือเล่มเล็กได้ คือมันเป็นบูรณาการศิลปะภาษาไทย แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ ส่วนใหญ่ก็จะให้เขาแต่งเขาจะเป็นพระเอกนางเอกในเรื่องเอง ขั้นการทำหนังสือเล็กๆนะคะ เขียนเข้าโครงเรื่องก่อนอันดับแรก คิดเรื่องเลยหนึ่งเรื่องสั้นๆ คำง่ายๆ ไม่ต้องไปคิดอะไรไกลตัว คุณครูเขาบอกเขาตันเขาคิดอะไรไม่ออกสักอย่าง ส่วนใหญ่เริ่มแรกๆที่สอนก็เอาจากในหนังสือทั้งหมดเลย ไม่ต้องไปคิดเอง ถ้าคิดเองมันคิดไม่ออก
แสดงว่าการเริ่มต้นคือถ้าเกิดเรามีเรื่องในใจอยู่แล้วก็ใช้ได้เลย
ใช่ได้เลย
แต่ว่าถ้าเกิดยังคิดไม่ออกก็อาจจะไปเริ่มต้นจากแบบเรียนที่คุณครูต้องสอน
ใช่ ค่ะค่ะ ค่ะพอเสร็จเรียบร้อยก็จะออกแบบ
พอเราตัวหนังสือ
ออกแบบว่าเราจะวาดภาพตรงไหน ออกแบบว่าจะทำวางโครงเรื่องยังไงวางหนังสือเนี่ย พับกระดาษไปด้วย คนที่พับกระดาษก็ขีดเส้น ขีด ขีดเส้นที่จะเขียนหนังสือเล่มเล็กนะคะ อันนี้เส้นเผื่อไม่ให้ ให้ ให้เด็กเขียนอยู่ในกรอบในเส้นแบบนี้มันจะได้สวยๆ ไม่ใช้ปากกาสีอื่นนะคะ เวลาเขียน อ่า ปากกาสีดำปกติตามในหนังสือเขาจะใช้สีดำแล้วเด็กจะเห็นชัดกว่า ถ้า ถ้าตัวหนังสือสีน้ำเงินมันจะไม่ชัด สลับบนสลับล่างเห็นไหม มันอยู่ในพารากราฟเดียวกันหมดเลย เหมือนกันหมดเลย มันก็จะไม่ตื่นเต้นไง ภาพสลับบนล่างสองภาพอย่างเงี้ยมันจะ เด็กจะชอบมาก ตัวหนังสือนี่ห้ามมา ห้ามมาทับกับภาพนะคะ ตัวหนังสือห้ามทับกับภาพเด็ดขาด เขียนถูกเขียนผิด หรือการใช้คำพูด บางทีเด็กใช้คำพูดไม่ถูก เด็กโตนี่จะกินข้าวเป็นรับประทานอาหารอย่างเงี้ย เขียนตัวหนังสือมีหัวไหม อ๋อ ไล่สีค่ะ ไล่จากสีอ่อนไปหาสี สีแก่อย่างเงี้ย ไม่ ไม่ใช่กระด้างอย่างเดียว มันก็ไม่สวยนะคะ
ถ้าเป็นเด็กอ่อนจะคิดช้าค่ะ ยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่ว่ามีเด็กที่มาช่วยอะค่ะ เพื่อนที่เขาเคยทำมาฝึกเมื่อวานเนี้ยค่ะ จะเป็นคนคอยดูแลช่วยด้วยค่ะ
ตั้งคำถามกับเขาเนี่ยเนื้อเรื่องเนี่ยมันมีตัวละครอะไรบ้างแล้วมันเกิดอะไรขึ้นซึ่งเขาก็ตอบได้เพราะเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนแต่งแต่เขาตอบได้แสดงว่าในกลุ่มเนี่ยเขามีปฏิสัมพันธ์เขาเล่าให้กันฟังอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า ตอนที่หนูสอนก็คือเขาไม่ค่อยตอบเขาจะเล่นอย่างเดียว
เอาคนละเรื่องเลยปหนึ่งเนี่ยมันง่ายๆเนาะ
อืม
ต่อไปนี่ให้พี่เขียนให้
<chuckles>
ต่อไป ต่อไปหลายๆครั้งให้เขียนเองผิดถูกไม่เป็นไรครูแก้
อืม ใช่โอเคเลย
ต่อไป
<chuckles>
นานแสมันจะถูกมันก็จะเขียนได้เองอ่ะถูกอ่ะ
เนี่ยเก่งครูเนี่ย